ในน็อกเนี่ย
อ๋อน็อกไม่ได้น็อกไม่ได้
เดี๋ยวค่อยไปปรับก็ได้ อ๋อวันนั้นที่พี่ วันนั้นผมที่ผมพยายามหาในน็อกอะคือมันหาไม่เจอไง กำลังคิดว่าจะเอาเอาเอาไอ้เบอร์ stream ไปตรงไหนดีแต่ว่า อ่ะขวาล่างก็ได้ ขวาล่างก็บังตัวหนังสือใช่ไหม
ไม่บัง แต่มันจะบังอย่างอื่นแทนนะตัวหนังสือถ้าถามว่าตัวหนังสือคำพูดยาวไหมถ้าเกิดยาวมันจะบังแน่นอน
มันก็บังอะไรสักอย่างอยู่ดีอะต้องไปข้างบนหน่อย
เว้นเว้นแต่เจจะจะย่อย่อตัว donate อะ
น้องมันไม่ค่อยเห็นไงถ้าย่ออะ
หรอไม่ย่อให้เล็กลงกว่านี้นิดนึงก็ได้
น้องบอกไม่ค่อยเห็นเนี่ยผมย่อ
แค่นิดเดียว
อันนี้เปิด stream แล้วเข้ามาน้องน้องเข้ามาแล้ว
นะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะพี่ชายขอโทษนะคะหนูมาช้าเกินพี่เปิดเพิ่งพี่เพิ่งเปิด stream เอง <laughs> ไม่ช้าหรอก สวัสดีค่ะพี่เจสวัสดีน้องมิ้นครับ น้องที อยากให้พี่ spoil อนิเมะมากครับ อ่า spoil อนิเมะพี่ก็ทำเรื่อยๆนะครับแต่วันยังไม่ กี่บาทขึ้นจอครับขั้นต่ำสิบบาทนะครับขึ้นจอ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาใหม่ ขั้นต่ำสิบบาทครับขึ้นจอ เสียงมัน delay ป่ะบางทีมา จำผมได้ไหม พี่จำชื่อพี่จำไอ้นั่นเราได้อะชื่อ YouTube อะ
ๆอันนี้อันนี้
เราเราชื่อ
อี พี
ทีปะ
เอาเจไม่ได้เปลี่ยน อี พี
อะไรนะ
เจลืมเปลี่ยน อี พี เปลี่ยนยัง
อ๋อใส่ลืมแก้
ต้องเป็นอี พี หก สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ
มาครั้งแรกขอบคุณครับสวัสดีครับ พี่ เจ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ จำผมได้ไหมทีไงจำได้จำได้ โหลดเกมจากไหนโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับด้านล่างคลิปพี่เลยนะ
สนในโปรแกรมน็อกอะครับผมน้อง
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นบทคุรุมิกัน
ๆเฮ้ย
เฮ้ย
มี Zeroman V สอง
มีตัวปลอมมาด้วย
ตัวปลอมมาก็มาว่ะ
มีตัวปลอมมาด้วยดีครับมันวันนี้ข้อความขึ้น
มีร่างโคลนมาด้วย
อ๋อแจ้งเตือนขึ้นใช่ไหมน้องออโต้
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เจ Zeroman V สองสวัสดีครับ
ทำไอ เอส อี พี สี่ หกให้หน่อยครับน้องอันดนายบอก เออพี่ยัง พี่ยังกำลังอัดเสียงอยู่อ่ะน้องอันดนายยังไม่เสร็จเลย
ชื่อเกมอะไรเหรอคะเกมเด็ดเด็ดเด็ดอะไรครับผม
แต่กำลังทำอยู่นะครับ
เกม Date a Live ครับ
โอ้ยเสียงแหบ ผมมาแล้วพีคไงสวัสดีครับพี่เจ อ๋อน้องพีคกลัวพี่ลืมชื่อใช่ไหม วันนี้ตั้งใจว่าจะเล่นบทคุรุมิให้จบให้ได้เนี่ย
พี่ว่าดูเนี่ยเจเอาขึ้นชิดขวาบนมาเลยก็ได้ ถ้าถ้าเกิดตรงกลางมันก็บังแบบฉากอะไรเงี้ย
อืม คนบนสุดก็หัวขาดอีกนะ
พี่ครับมีช่องสำรองไหมครับ
ต้องย่อลงอีกปะเนี่ย ช่องสำรอง เดี๋ยวส่งให้นะครับ
หัวขาดไหมเหรออืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แก้ก่อน ทำไงให้มันไม่บังดี ประมาณนี้แหละมั้ง
ล่างขวาล่างขวาล่างขวาแล้วย่อนิดนึงได้อยู่ ถ้างั้นนะล่างขวา
ตัวน้องจะไม่
ขนาดนี้ก็ได้ล่างขวามันไม่น่ามันไม่น่าจะบังตัวตัวอักษรแล้ว
ตัวน้องจะไม่ค่อยเห็นกัน นะครับประมาณนี้แล้วกัน
เออแล้วก็ชิดชิดขวาไปเลยชิดขวาไปเลย เออเงี้ยได้ละได้ละเออนี่แหละได้ละ
อยากเห็นหน้าพี่เจมาก พี่เล่นถึงกี่โมงครับ ประมาณสองทุ่มครับ ใครปลอมตัวมาวะ น้องปิงปะเนี่ย
ใครปลอมตัวปิงหรือเปล่าปิงหรือเปล่าเออปิงหรือเปล่าปิงหรือเปล่าใช่ปิงหรือเปล่าฟิโลแมนบีสองเนี่ย
น้องปิงแน่เลย
น้องปิงหรือเปล่าน้องปิง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวส่งลิงก์ช่องสำรองให้นะทุกคน พี่กำลังคิดอยู่ว่าพี่ทำ spoil Date a live Date a Bullet ดีป่ะ แต่แต่กลัวบินไง กลัวคลิปบินอ่ะ กลัวลิขสิทธิ์มันนะแค่นั้นแหละ แล้วก็ ถ้าพี่ทำคือพี่ยังข้อมูลไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ไง ถ้าถ้าพลาดตรงไหนต้องขออภัยจริง ถ้าถ้าถ้าพี่ทำนะ แต่แต่คิดอยู่ว่าอยากจะทำตอนเนี้ย ถ้าใครอยากให้ทำอยากให้ทำก็พิมพ์หนึ่งแล้วกัน มีใครอยากให้ทำไหม
มาถึงก็มีคนกด dislike หนึ่งคนเลย
ของผมนะ จำอยู่แล้ว
ใช่
แล้วน้องๆอยากให้ทำใช่ไหม ได้ได้ วันนี้ผมเล่นเกมนี้ทั้งวันตอนนี้เลเวลสี่สิบแล้วครับอย่างเหนื่อยเลย โอ้เมื่อวานแค่พี่ปั๊มเลเวลเดียวพี่รู้สึกว่าเล่นต้องนานเลยเลเวลขึ้น อยากให้ทำหนึ่งถึงสามมากกว่าหนึ่งสองนะครับ ผมครับอยากดูมากครับน้องทีบอก โชคดีครับ ขอให้มีคนดูเยอะ คนดูเยอะ ขอบคุณครับ น้องคิม คิมโก คิมโกะเหรอ อ๋อ น้องขวัญ อันนี้ต่อจากเมื่อวาน อันนี้เราเล่นไปยังเล่นอย่างเล่น อย่างใช่ไหม มานะได้ฆ่าคุรุมิอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันเห็นมันด้วยตาตัวเอง ถ้าบางทีพี่อ่านไออ่านในเรื่องอยู่ พี่อาจจะไม่ได้นั่นนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบเฮ้ย มันดับอีกแล้วเหรอพี่
ใช่ใช่ดับใช่ไหม ใช่ปะ
เออทำไมมันดับอีกแล้ววะ
เออดับเมื่อกี้พี่ก็ว่าอยู่แต่เจต้อง stream ใหม่
แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปิด stream แก้ใหม่ก่อนนะแป๊บนึงมันดับอีกแล้ว stream ทำไมชอบเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยอะเดี๋ยวนี้